เคยไหม ผ่อนดีแทบตาย จ่ายตรงทุกงวดไม่เคยเบี้ยว แต่สุดท้ายคนที่ได้ส่วนลดได้พักหนี้กลับเป็นคนที่ผ่อนไม่ดีซะงั้น การจ่ายดีก็เหมือนกับนักเรียนท็อป แต่ครูมักจะแจกขนมให้กับคนโดดเรียนประมาณนั้น ปีนี้ใครที่ผ่อนหนี้ดี มีคนเขาเห็นใจแล้วนะ เปิดโปรใหม่ผ่อนดีมีรางวัล เอาใจลูกหนี้สายวินัย เริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมา และนี่ก็คือโปรแกรมใหม่ล่าสุดนะ จากธนาคาร ttb สำหรับคนที่ผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือว่ามีหนี้บัตร แต่ว่าจ่ายดีไม่เบี้ยวไม่มีค้าง สมมุติว่าคุณผ่อนบ้านมา 4 ปี จ่ายตรงเป๊ะทุกงวด พอรีไฟแนนซ์มาที่ ttb ปุ๊บ ดอกเบี้ยเหลือ 3.39% ไม่ต้องรีไฟแนนซ์ใหม่ทุก 3 ปีอีกด้วย จากที่เคยเป็นหนี้แล้วปวดหัว เปลี่ยนมาเป็นหนี้แล้วยิ้มได้กันดีกว่า ลูกหนี้ผ่อนดีจะได้อะไรบ้าง มาดูกันแบบเน้นๆ ลูกหนี้บ้านจะได้ดอกเบี้ยคงที่ 3.39% ไม่ได้มีดอกเบี้ยกระโดดไปปีที่ 4 ฟรีค่าประเมินบ้านแล้วก็ประกันอัคคีภัย แถมคุณโปะเงินได้นะ แล้วก็ใช้เงินนั้นเนี่ยได้อีกผ่านบัตรกดเงินสด ลูกหนี้รถแลกเงิน ดอกเริ่ม 13% ผ่อนดีครบ 12 เดือนได้เงินคืน 5% ของดอกเบี้ย เติมน้ำมัน จ่ายทางด่วน ได้เครดิตคืนอีก และลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล ดอกเริ่มต้น 17% ถ้าผ่อนดีลดลงได้ถึง 13% แล้วก็การันตีปิดหนี้ได้นะ ภายใน 3 ปี ใครที่มีสิทธิ์ร่วมง่ายมาก ลูกค้าใหม่นะ ที่รีไฟแนนซ์สินเชื่อมาที่ ttb หรือจะเป็นลูกค้าเก่าของ ttb ที่ผ่อนดีอยู่แล้วก็สามารถร่วมได้ มีข้อแม้ข้อเดียวก็คือ ต้องไม่มีประวัติค้างชำระ สรุปเลย ผ่อนดีมีรางวัล ก็คือโครงการที่เหมือนตบมือให้กับคนดีมีวินัยไม่เบี้ยวหนี้ไม่หนีหาย ซึ่งก็ทำให้คนดีลดดอกเบี้ยได้จริง ได้เงินคืน สร้างเครดิตที่ดี แถมปิดหนี้ได้ไวขึ้น แต่สิ่งที่คุณต้องระวัง คุณจะต้องมีประวัติการผ่อนที่ดีเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ และลูกค้าที่เพิ่งจะเริ่มผ่อน หรือมีปัญหาการชำระ อาจยังเข้าเงื่อนไขนี้ไม่ได้ อย่าปล่อยให้ความดีของคุณไร้ค่า รีไฟแนนซ์หรือว่าเข้าร่วมโครงการผ่อนดีมีรางวัลกับ ttb ได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 นี้ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนที่ผ่อนดีนะ หรือจะแท็กแฟนที่มีหนี้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะ